อยากเข้าม.1 ม.4 โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี พิษณุโลก ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เปิดรับสมัครเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนพิเศษ เปิดรับสมัครช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนปกติ เปิดรับสมัครช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนมีนาคม
แล้วมีสอบเข้าเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนพิเศษ มีการสอบช่วงต้นเดือนมีนาคม ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนปกติ มีการสอบช่วงปลายเดือนมีนาคม
แล้วประกาศผลสอบเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนพิเศษ ประกาศผลสอบช่วงกลางเดือนมีนาคม ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนปกติ ประกาศผลสอบช่วงต้นเดือนเมษายน
มีสอบวิชาอะไรบ้างครับ
ระดับชั้นม.1 สอบวิชา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และสังคม ระดับชั้นม.4 สอบวิชา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และสังคม สำหรับใครที่อยากเข้าเรียนต่อโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีพิษณุโลก ก็สามารถเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยคอร์สติวสอบเข้า ม.1 และม.4 เรียนสดออนไลน์ผ่านซูม สอบถามได้ที่แอดเขียว @จุฬาติวเตอร์ได้เลยนะครับ